สวัสดีครับ ผมเป็นโจรนักซิ่ง โดยวันนี้ผมจะมาขโมยรถให้หมดเลยครับ ก็โอเคครับทุกคนนะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ใน map Steal a Ride ครับผมทุกคนนะ หรือว่าเป็น map แบบว่าขโมยรถนั่นเอง ซึ่งการเล่นของมันเนี่ยก็จะเหมือนกับ map Steal a Brainrot เลยทุกคนนะ แต่พี่เพิ่มคิดว่าแบบภาพมันเนี่ยค่อนข้างทำออกมาได้สวยกว่าเยอะเลยนะ เดี๋ยวพี่ว่าเรามาเริ่มเล่นกันดีกว่าครับผมนะ ภารกิจแรกก็คือให้เราซื้อมอเตอร์ไซค์คันนี้ครับผมซื้อไปเลยฟึบเอ้ย มอเตอร์ไซค์ไร้คนขับหรือเปล่า มันขับเองได้ไง อันนี้ไม่ใช่นะ แล้วเราก็ทำการล็อกบ้านครับผมนะ โอ้โห เฮ้ย ล็อกบ้านปุ๊บได้สุ่มปั๊บ โอ้โห เกมนี้มันแจกเยอะนะทุกคน เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ได้รถซุปเปอร์คาร์มาหรือเปล่าครับผม โอ้โห ได้เป็นรถอะโคลาลีฟาลาติโน อ่านถูกอ่านผิดไม่รู้นะครับผมนะ โอเค จังวันนี้ โอ้โห ได้ของดีมาแล้วครับผมนะ คือเอาตรงนะ map นี้เนี่ยมันเหมาะกับสายรถซิ่งแบบพี่อะครับ เพราะว่าเราเนี่ยมันเป็นยอดนักซิ่งอยู่แล้วไงเฮ้ย จังวันนี้อะไรวะเนี่ย ดูทรงน่าจะเป็นรถคาเมโลครับผมนะใช่ปะ รถคาเมโลครับผมซื้อเข้าไปเลยน้อง เชิญครับพี่ เฮ้ยรถเทสลารถเทสลา รถเทสลาไฟฟ้าผมมาเลยอ่ะเฮ้ย ก็จะบอกเลยว่าดีไซน์เนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะทุกคน คือแบบเล่นแป๊บเดียวเนี่ยรถจะเต็มบ้านแล้วครับผมทุกคนนะ โอเคลำดับถัดไปพี่ว่าเรามาดูกันที่การเกิดใหม่นะครับผมนะ เกมนี้เนี่ยภารกิจเกิดใหม่เราต้องใช้อะไรบ้างนะครับ ต้องหารถคันนี้ว่ะทุกคน รถแวนเกียร์ X นะครับผม ดูทรงก็น่าจะเป็นรถกระบะหรือเปล่าครับผมใช่ป่ะ เฮ้ยนั่นไง เหมือนมันมีแบบว่าไฮไลท์ให้ครับผมทุกคน เฮ้ยซื้อทันปะวะ อย่าเพื่อนรถภารกิจของฉัน แม่งไม่ทัน ไม่เป็นไรน้องมันมาแล้วครับผมนี่โอ้ยมาแล้วมาแล้ว ซื้อเลยซื้อเลยครับผมนะ เชิญไปจอดในบ้านพี่เลยน้อง เฮ้ย แต่ทำไมพี่เพิ่มรู้สึกว่าแมปนี้เนี่ยมันไม่มีขโมยเลยวะทุกคน ทุกคนเหมือนแบบว่าตั้งใจซื้อรถอย่างเดียวเลยอะพูดยังไม่ทันขาดคำครับผมทุกคน เฮ้ยไอ้น้อง เอ็งเจ้าโอ้ย เอามันตบพี่ มันตบพี่น้องอย่าอันนั้นรถซุปเปอร์คาร์ผมนะครับ อย่านะครับ ล็อกเลย ล็อกเลย ไอ้หนุ่มคนนี้มันจะเอาซุปเปอร์คาร์พี่ มาลำดับถัดไปพี่จะทำการเกิดใหม่เลยครับทุกคนนะ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถกดเกิดใหม่ไปเลยครับผม ฟุบ โอเค เกิดใหม่รอบนี้เนี่ยเราก็จะสามารถซื้ออาวุธได้ครับผมทุกคนนะ นั่นก็คือกับดักนั่นเองนะ โอ้โห กับดักนี่ยังกำเลยนะครับ มาลำดับถัดไปเราก็ฟาร์มรถเหมือนเดิมครับผมทุกคนนะ เราจะต้องฟาร์มเงินนะครับ เพื่อทำภารกิจเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ พี่ว่า map นี้เนี่ยมันเล่นง่ายดีนะทุกคนนะ อันไหนที่มันเป็นแบบ quest ภารกิจเราเนี่ย มันจะเป็นแบบไฮไลท์สีเหลืองๆให้เลยว่ะทุกคน แต่ว่าตอนนี้พี่เพิ่มเงินยังไม่พอนะครับ ซื้อไม่ได้ มันถึงเวลาแล้วที่เราต้องไปปล้นคนอื่นครับผม ไหนลองดูดิ map นี้มันเป็น map ปล้นครับผม ฟึบ โอ้ยเฮ้ย ปล้นแล้วกลายเป็นอะไรวะเนี่ย เอ้ย ไอ้น้องอยา พี่ขี่เฮลิคอปเตอร์ โอ้ย เอ้ย มันขี่บนใบพัดเลยเหรอวะ คือขี่เฮลิคอปเตอร์แบบนั้นเนี่ยตูดไม่ขาดหรอวะทุกคนจางวันนี้เฮ้ยไอ้น้องเองมีอะไรแพงโอ้โหบ้านไอ้หนุ่มคนนี้ไม่มีอะไรแพงเลยไปฟาร์มมาใหม่ oh my god รถ 500M รถ 500M ครับผมจัดดิฟึบโอ้โหอะไรวะเนี่ยมันโอ้ยน้องขอหน่อยดิดูไปดูมาเนี่ยน่าจะขโมยยากเหมือนกันครับผมทุกคนนะโอเคตอนนี้พี่เพิ่มได้ BMW R4 แล้วครับผมนะเป็นภารกิจของเรานะครับโอ้โหทุกคนมีแลมโบด้วยอ่ะเฮ้ยแลมโบฮูลาคาน STO ครับผมโอ้โหสวยมากแต่เราตังไม่มีครับผมนะไอ้หนุ่มคนนี้ก็รวยเหลือเกินนะครับรวยไม่เผื่อแผ่อะเฮือรวยแล้วใจร้ายด้วยเสียดายจัดครับผมทุกคนนะเงินไม่พอนะครับคนมีเงินก็รวยเอารวยเอานะโอ้โหดูนี่อุ้ยเปิดอีกแล้วเปิดอีกแล้วขอหน่อยเพื่อน ปุ๊บ 500M ครับผมขับออกไปแล้วแอนแอน <laughs> โอ้ยแม่งเอ้ยล็อกเร็วยังวะโอ้ยน้อง500 ล้านนะพี่ขอได้ไหมเนี่ย Give me one please นะครับผมขออันหนึ่งได้เปล่าขอคันนี้ได้ไหมเฟอร์รารี่เฟอร์รารีโนให้ผมได้บอ เฮ้ยเขา add มาว่ะคืออะไรวะเขาให้คันนี้พี่อะครับทุกคนโอ้โหเจอคนใจดีครับผมนะคนรวยใจดีนะครับใครบอกคนรวยใจร้ายแอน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 เอ้ามันจะรีบปิดไปไหนวะ ปิดก็ออกได้ครับผมนะเขาให้พี่ครับผมแต่ thank you so much bro นะครับผม จางวันนี้ฟึบใส่เข้ามาแล้วเอ้ยอุ้ยได้รถเฟอร์รารี่มาโอ้ทุกคนนะ แล้วเป็นแบบ mystic rainbow ด้วยนะ ก็จะบอกเลยว่าสังคมเกมนี้เนี่ยดูเหมือนจะดีกว่าเกม Steal a Brainrot นะครับ <laughs> พอขอของคนได้ปุ๊บสังคมเกมดีเลยว่ะทุกคนโอเคตอนนี้พี่ก็มีเงินที่จะซื้อรถตึงๆได้แล้วครับ
Yukarinaran Troll.
มาเลยน้องมาเลยน้องนะครับผมอู้เครื่องบินครับผม เครื่องบินภารกิจเราได้แล้วนะครับโอเคจางวันนี้พี่ก็จะทำการฟาร์มเงินก่อนครับผม หลังจากนั้นเราก็จะสามารถกดกันไปเป็นครั้งที่2ได้ครับฟึบอู้เอาแล้วครับผม ตอนนี้เกิดมา2ครั้งแล้วนะครับก็คือจะได้เป็นบ้านชั้น2มานะ
Z.
โรลส์รอยก็มาผมนะแต่ตังเราไม่มีนะครับโอ้โหโรลส์รอยเป็นระดับ legend นะครับ
Challenger Infernino.
โอเค เดี๋ยวพี่เพิ่มขอฟาร์มก่อนนะเพราะว่าพี่จะเน้นการเกิดใหม่ครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับต้องหามอเตอร์ไซค์สปรินเตอร์แล้วก็ GTX ครับผมนะโอเคเอาตรงนะถ้ารถเราไม่แพงเนี่ยคือเราไม่ต้องล็อกบ้านก็ได้ครับผมนะคือแบบไม่มีใครสนใจเลยเว้ย <laughs> ดูดิ เดี๋ยวพี่เพิ่มจะเปิดบ้านโล่งๆไว้เลยนะครับมันไม่มีใครมาเอาเลยเว้ยมาแล้วครับผมนะนิสสัน GTX ครับผมหลบลิขสิทธิ์แบบ 200% นะครับจางวันนี้โอ้โหแต่คือโมเดลเนี่ยมันใช่เลยครับผมนะใครสายรถซิ่งเนี่ยพี่ว่าน่าจะชอบเล่นแบบนี้นะ จางวันนี้ฟึบเข้าไปแล้วครับผมโอเคหลังจากนั้นก็ฟาร์มเงินต่อไปเจอเครื่องบินเจอเครื่องบินซื้อไปเลยจ้านายจ้าก็จะบอกเลยว่ามันมีหมดแล้วผมนะเครื่องบินรถถังรถ10ล้อเอ้ย รถ10ล้อยังไม่มีนี่หว่าทุกคนดูดิครับคือแบบพี่ไม่ได้ล็อกบ้านเลยนะทุกคนมันไม่มีใครมาปล้นพี่เลยอะเฮ้ย สังคมเกมนี้เนี่ยแบบว่ามันดีเกินนะครับพี่เจอเป้าหมายแล้วพี่ว่าในบ้านหลังนี้เนี่ยมันมีรถที่พี่ต้องการอยู่นะครับนั่นก็คือดูทรงแล้วน่าจะเป็นรถแบบ นี่นะครับมอไซค์เอาหมดนะผมฟึบแอนแอนเอา แม่งล็อกบ้านตอนไหนวะ เปิดอีกแล้วครับผมเปิดอีกแล้วก็เอาอีกครับผม แอนแอนนั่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 น
Camaro Z1.
นั่นนั่นนั่น ไปแล้วเว้ยแวนเว้ยนั่นนั่นนั่นเฮ้ยได้เหรอเฮ้ยไม่คิดไม่จำครับผมโอ้ยได้มอไซค์ระดับตำนานมาครับเป็นเรนโบว์ซะด้วย
Wangler X.
ออกหนีเลยครับผมนะโอ้โหน้องชายพี่ขอโทษด้วยนะครับผมนะคือแบบเราเป็นคนไทยด้วยกันไงแบ่งๆกันนะ มาครับผมเพียงเท่านี้เราก็จะสามารถเกิดใหม่เป็นรอบที่3แล้วครับฟึบสวยแล้วเราก็ต้องฟาร์มวนลูปอยู่แบบนี้ครับผมทุกคนนะแต่พี่รู้สึกว่าเราเนี่ยต้องหาแบบรถแพงๆครับผมนะเอาไว้ทำเงินก่อนนะครับเพราะภารกิจรอบนี้เนี่ยเราต้องหาเงินให้ได้25 ล้านโปรดทราบโปรดทราบพบเจอเป้าหมายแล้วโอ้โหดูทรงแล้วมันน่าจะล็อกบ้านอย่างไวครับผมมาไม่ลองไม่รู้ว่าผม ประสบการณ์ Steal a Brainrot เฮ้ยจัดดีจัดดีครับโล่งๆอย่างนี้ฟึบไปแล้วจ้า อยู่ข้างๆกันจะด้วยครับผม เฮ้ยเฮ้ยด้วยความเร็ว ฟึบโอ้ยได้รถตึงมาอีกอันหนึ่งครับผมนะ เฮ้ยทุกคนไอ้หนุ่มคนนี้มันมาร้องไห้ว่ะเฮ้ย
Canyon.
พี่ไปขโมยบ้านเองมาเหรอน้อง
McLaren Arturino.
ร้องไห้ทำไมครับ ไม่ต้องลองนะน้องชายเองอยากได้อะไรคืนเนี่ยเองไปขับกลับมาเองแล้วกันเดี๋ยวพี่จะเปิดบ้านให้ไอ้หนุ่มคนนี้ขโมยกลับไปนะครับโอ้โหคือเห็นแล้วแบบว่าพี่ร้องไห้ตามมาเอาตรง
Tucson R S.
เอาคืนไปเลยครับ
Nangaroban.
กด sub ให้ด้วยนะ <laughs> เอาคืนไปเลยครับกด sub ให้ด้วยนะน้องบอกว่าเองเป็นใครเนี่ยพี่เห็นเองร้องไห้แล้วแบบเองคงจะรักรถคันนี้มากสินะแต่พี่จะบอกเองไว้นะว่ามันเป็นรถฟรี คือแบบว่าไอ้หนุ่มคนนี้มันก็น่าจะเป็นคนดีอะครับ คือแบบเอารถตัวเองคืนไปแล้วก็เอาอันนี้มันรถพี่น้องไออันนี้มันรถพี่
Adi Trend.
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ปล้นกลับนะเองทำตัวอย่างเงี้ย โอ้โหไอเราก็นึกว่าจะคนดีครับผมนะ
Patrol Electra.
อุตส่าห์ให้คืนมันมายืนเอารถพี่ไปเฉย ตัวตำนานมาแล้วครับผมโอ้ยมาจริงเฮ้ยอย่าน้องอย่าเองไม่มีตังค์ซื้อหรอก
Seaway.
อย่าน้องอย่าน้องเองไม่มีตังค์ซื้อหรอกรอผมรอ
Kinda NR.
โอ้โหไอ้นี่มันรีบซื้ออย่างวะพี่ก็ซื้อได้ครับผมมา
Kinda NR.
ซื้อมาดิซื้อมาดิสุลต่านเหรอฮะสุลต่านเหรอมีตังค์ซื้อคืนเหรอฮะเอ้ยพี่ไม่มีตังค์แล้วน้องอย่าซื้อเลย <laughs> ฮ่าวิ่งหนีวิ่งหนีไปเลยครับผมเฮ้ยได้ตัว legend เข้าบ้านครับผม1,500,000ฟึบสวยงามจางมาดิเฮ้ยตีก่อน ตีแล้วขโมยครับผมสูตรนี้ได้ไหมฟึบใส่เบรกใส่เกียร์โอ้ยโอ้มันล็อกไวเหลือเกินพี่ว่ามันล็อกเร็วกว่า Steal a Brainrot อีกนะโอ้โหไอ้น้องตัวเขียวใจเย็น เอ็งแค้นเหรอเอ็งแค้นเหรอฮะมาครับผมเราจะทำการบุกปล้นซุปเปอร์คาร์เป็นครั้งแรกเฮ้ยเอาละครับจ้างวันนี้ใส่หมดปอกแอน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 อะ แม่งเอ้ยรถมันไม่แรงหรือว่าอะไรวะ โอ้โหทุกคน คือแบบบ้านพี่ก็อยู่แค่นี้เองนะแต่แบบรถแลมโบมันไม่แรงอะครับ มาผมจังวันนี้พี่เล็งลัมโบกินีไปแล้วนั่นนั่นเฮ้ยอย่าบอกนะว่าขับชิวๆแบบนี้ครับผม ฟึบอุ้ยเอาได้เปล่าวะ โอ้ยมันตบพี่แดนเลย รู้สึกว่าเมื่อกี้เราจะขโมยลัมโบกินีได้สำเร็จนะครับเฮ้ยนี่ไงอุ้ยในที่สุดพี่ก็ปล้นลัมโบกินีได้สำเร็จนะครับก็จะบอกเลยว่าดีไซน์ของมันเนี่ยสวยจัดเลยนะโอเคเอ้าเจ้าของบ้านหรือเปล่าอย่าร้องไห้นะน้องพอดีว่าพี่อ่ะเป็นยอดนักซิ่งไง
Froda G
ระดับบรีเจนมาแล้วโอ้โห
T. Froda G T.
ผมขอพี่ผม ขอ เฮ้ยยา ตัวนี้แพงตัวนี้แพงอันนี้เฟอร์รารี่ฟอร์ด GT ฟอร์ด GT นะครับไม่ใช่เฟอร์รารี่นะครับ แต่ละคันนี้แบบพี่เพิ่มอยากซื้อมากเลยนะครับแต่เราไม่มีตังค์นะ
Umbravo. McLaren Artorino.
เราต้องค่อยๆฟาร์มไปครับผม เฮ้ย map นี้มันเกรียนอย่างวะทุกคนดูดิ มันเอาตัว
McLaren Artorino.
brainrot มาเข้ามาใน map มันนะเอ้ย ราคา 3,000 ล้านนะเองบ้าหรือเปล่าจะไปเอาเงินมาจากไหนเนี่ยเพื่อนเกมทุกคนเดี๋ยวพี่เพิ่มเดี๋ยวจะขอตัวไปฟาร์มให้รหัสนี้มันเทพๆก่อนนะครับเดี๋ยวพี่จะกลับมาใหม่สำหรับคลิปนี้ทางน้องชอบก็ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์และก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนช่วยเพิ่มไว้ด้วยเพื่อเจอกับพี่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ